โดยพี่น้องกราบสบายดีเด้อก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กะมาพบมาพ้อกับบ่าวคำ อุทุพรคือเก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ที่บ้านนาสโนด พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่บ้านของอัน น้องไอ้น้อยเพิ่นเนาะ วันนี้ก็ได้ อ่าได้เดินทางเข้ามาพี่น้องเอ้ย อืมมารถนี่เครื่องปลูกของพังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เต็มเลินบ้านพุ่น ปาเด้อ มีทั้งกกล้วย มักทั่วมักทังพี่น้องเลย สามสิปลูกวันนี้เนาะน้องกกก็มี อ่าเด้อ ก็พากันมากับทีมงานพี่น้องเลยเนาะมาตั้งแต่พุ่นแหละ อืมอ่ะเห็นทั้งน้องเพิ่นนั่งดกหญ้างงๆเงียบๆพี่น้องเลย อืมยามแรง สบายดีน้องอันแอน้อยสบายดี <laughs> ดกหญ้า
โดย
อืม มารอบนี้อันเพิ่นตั้งเสาเฮือนเลยพี่น้องเลยเนาะ ตั้งแต่โดนนะบ่เนาะ
แต่โดนเลยได้สิอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แต่อาทิตย์หนึ่งเลย
โดย
อืม แม่ไปใช้ใช่ไหมเนี่ย
แม่ไปดำนา
แม่ไปดำนา
โดย
น้องแอน้อยเผาเฮือนบ่
โดย
อืม ก็คืออันแต่เก่าไปบ่
ไป
ไปอยู่
บ่มีผู้อยู่เรือน
อืม มุ้ยผู้อยู่เฮือน
โดย
เผาเฮือนเนาะอ้ายเด้
อ้ายก็ไปโลกะ
อ้ายไปดกก้า เพิ่นเพิ่นจ้างเป็นวันบ่น้องลาหรือว่า
เป็นมัด
เป็นมัด
โดย
ดกก้านี่เป็นมัดแต่ว่าไปดำได้ฮะ
เป็นวัน
ไปดำนี่เป็นวัน
โดย
วันหนึ่งก็เจ้าให้เท่าไหร่บัด
เจ็ดสิบพัน
วันหนึ่งเจ็ดสิบพันอืม
ผู้ใหญ่แหละแปดสิบ
แค่ว่าผู้ใหญ่นี่แปดสิบ
โดย
แต่ว่าซ้ำเจ้านี่เพิ่นให้
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพัน อืมเนาะมือถ้าว่ามีอันอ้ายอยู่เฮือนเฮาก็ไปเนาะ
โดย
เปลี่ยนกันอยู่พี่น้องเลย ไกลบ่เพิ่นไปนะ
ไป
ไกลอยู่
โดย
แม่แม่แล้วย่างไปบ่หรือว่าก็เจ้ามาหับ
เพิ่นเพิ่นมาเอา
อื
เจ้าของนามาเอา
ม เจ้าของหน้ามาเอา
โดย
คนละบ้านนี่เด้อ
โดย
อืม เฮ็ดหยังในสะเฮาอยู่เฮือนมัน
นึ่งข้าวล้างถ้วยคือเก่า
นึ่งข้าว นึ่งนึ่งข้าวแล้วก็ล้างถ้วยคือเก่า
โดย
อ่าเนาะ นึ่งข้าวทาแม่มา ค่ำบ่ละมาแต่เก่า
สิบเอ็ดโมง
หึ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงกลางคืน
โดย
ป๋าเด้อ ไปตั้งแต่จักโมงก็
มื้อเช้านี้นะ
แม่น
ไปตั้งแต่หกโมง
ไปแต่หกโมงเช้า
โดย
มากันอันสิบเอ็ดโมงกลางคืน
โดย
โอ้พี่น้องเลยเนาะ แบบได้เพิ่นดกกลางคืนบ่เด้อเพิ่นดำกลางคืนบ่เด้อจัง
มันไก่
มันไกล โอ้
แม่นเพิ่นขึ้นแล้วนะมาป่านนี้แม่นเพิ่นยังมาแล้วนะ
เออเออเออ ทางนั้นระบ่าวคิดว่า เพิ่นเมาทั้งกลางคืนเลยนะ อืมเพื่อไปเพื่อมาเนาะ
โดย
มันไกลพี่น้องเลย ทางบุคำคิดว่าเอ้า เมาเมาดีบ่นี่วะ มารอบนี้เพิ่นก็ตั้งเสาเฮือนเสาซานโอ้ ตั้งไว้แล้วก็ฮะ
เมา เมาเมา
<laughs> ยันว่าเมาดีวะ เพื่อไปเพื่อมาพี่น้องเนาะได้ยังจะกินแรงเฮามื้อนี้
ยังบ่มีหยัง
อืม เฮ็ดหยังอันตอนเที่ยงเด้ ตอนกินข้าวเที่ยง
ตอนเที่ยงกินกับปองกับปลา
ปองปลา
โดย
ปองปลาบ่เตรียมเพิ่นหั่นบ่
บ่
บ่แม่น
บ่แสนนะมา
อืม <laughs> เอามาสุดก่อนหั่นบ่
โดย
อืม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  นี่แหละพี่น้องเนาะบ่ได้เข้ามาก็ตั้งแต่โดน มื้อนี้ก็พากันเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่ง ตะกี้คิดว่าบ่มีไผอยู่เฮือนน้องหลาเอ้ย พากันมานั่ง โทรศัพท์แม่บ่ได้ถือไปนำบ่หรือว่า
ถือไป
ถือไปอยู่อ๋อถึงใช้เพิ่นดำนาเนาะ
โดย
ถึงใช้เพิ่นป้าไว้แต่บ่ได้ยินเสียงพี่น้องเลยเนาะ อืมแต่เก่าน้องหลาไปก็เป็นแม่บ่หรือว่าไปก็เป็นเอ้ยโบเพิ่น
ไปกับบู
อืม
เมื่อวานไปกับแม่
ว่านี่ไปกับแม่
โดย
ดีดีดีน้องหลาเอ้ยเนาะยามมันก็เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็ไป หารับจ้าง
ทางนี้กะชวนทางเออโบกะชวนจักสิไปทางใด
อืม อืม
ไปนะเออโบบัดหลายมื้อแล้ว
อืม
เลยไปช่วยปลาลาย
อืมอืม ไปซอยเพิ่น
โดย
อืม แบบ ก็เจ้าเอาเขาให้เขาให้สิบ่
โดย
อืมเนาะ หลายทางไปพี่น้องเลยเนาะ ใครกลัวบ่มีหยังเฮ็ดเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
อืมหาเงินพี่น้องเลยหาเงิน เสียงยังน้องหลาน
เสียงขี้เกียจ
ขี้เกียจบ่
โดย
ป๋อพี่น้อง <laughs> คิดว่าเสียงแมวมันควัดทางกระสานซะดอก เออเนาะมีอันจังได๋จะข่าวสารมีบ่
บ่เสร็จหาเอาให้
บ่แสน อืม ทางบ่แสนเพิ่นมาเอาให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอันเขากินแล้ว อืมมาเห็นนั่นรอบๆเพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าหดน้ำคู่มือบ่นี่
โดยบางมื้อก็บ่ได้พูด
อืมช่วงหลังๆน้ำฝนตกเนาะ
โดย
เออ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  คุณพี่น้องเอ้ย มันเป็นจักพักจักหญ้าโอ้ย เจ้าหน่อยก็ได้กินหมากแล้วหมักแต่หมักถั่วแล้วนี่
แม่จักว่าสิมาซุมื้อ
มื้อนี้หั่นใด
โดย
หากแต่เก่านี่มาสิบเอ็ดโมง
โดย
เพิ่นไปได้จักมื้อแล้วนาที่ว่าเพิ่นไปดำ
เพิ่นหากะลงสามมื้อ
อืมสามมื้อนี่แหละ
โดย
ไกลพี่น้องเลยเนาะหากใครแต่นก็เจ้ามาเอา กินอยู่น้ำเพิ่นบ่
โดย
อืมอืมอืม น้องอันไอ้น้อยเพิ่นก็อยู่เฮือนคนเดียวพี่น้องไอ้เนาะ มื้อใดอัน เมื่อยๆเฮาก็หยุดเนาะ
โดย
อืมมื้อใดบ่ไหวเฮาก็หยุดพักผ่อนก่อน อ่าเฮ็ดเวียกหนักก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังได๋จะฝนตกแห้งอยู่บ่อันช่วงหลังๆทางนี้
แห้งอยู่จน
แห้งอยู่
มื้อ แล้วมื้อซืนนั้นจนน้ำจนขึ้นอยากฮอดบ้านแล้ว
อ่า บ่
หาฮอดแคมบ้านในว่างทางเข้าไปประชานะ
เออน้ำมันจะใช่
มันขึ้นในห้วย
เออ
ฝนตกและน้ำขึ้น
น้ำขึ้นน้ำล้นห้วยบ่
โดย
อืมแค่แม่นว่าปีที่เก่านี่เขามาเฮาในบ้านพี่บ่ ขึ้นว่าขึ้นว่ามันตกแห้งอะดีนะ
เพราะแต่ว่าฮอดเรือนทางเข้านั่น ฮอดเรือนทางเข้านั่น
เออ
ฮอดหันฮอดกะยา
อืมอืมอืม อืมอืมพี่น้องเนาะถ้าว่าฝนตกก็ อ่าสังกะสีในหัวบ่ หึ
ฮู้
หัว
ฮู้
อืมน้องอันแอน้อยนอนเบื้องใด
นอนในห้อง
นอนเบื้องนั้นพุ่น
โดย
อืม ถ้าว่าฝนตกกับฝนหัวพี่น้องเลยเนาะ อันยังว่าแค่นว่ามีเนื้อติดเนาะมาติดหู
ติดก็บ่อยู่
เด็กตะปูบ่อยู่
โดย
อืม
ว่าสิไปติเบิด
<laughs> หลายปองที่เนาะ แม่นแม่นพี่น้องเลยเนาะ อืม บรรยากาศยามแลงพี่น้องเลยเนาะพากันมาทักทายกับน้องไอ้น้อยเพิ่น สิแหละพี่น้องเลยเนาะ อ้ายเพิ่นก็ไปอันอ่าดอกก้ามานี่อ้ายก็มาพร้อมกันกับแม่บ่
โดย
เพิ่นเอารถไถบ่มาครับ
รถจักร
รถจักร
เพิ่นเอารถจักรไว้ให้เที่ยวเอา
อืม
เพิ่นเอารถจักรเพิ่นเพิ่น มื้อเช้านี้ก็ได้ไปส่งแม่ แล้วก็เอาไปปะไว้เรือนเพิ่นรถจักรอะ
ไปส่งแม่ อื มขี่รถเพิ่น
โดย
เออเออเออ
ตอนแลงก็มากับเพิ่น
อืมแบบพี่น้องบ่ได้ว่าจังไดน้องละพี่น้องไหนบ่
พี่น้องก็แม่นคนรู้จัก
อืมคนรู้จักก็แม่น
คนสนิทโดย
น่าเนาะ ดีดีดีมีอัน คนอ่าสนิทแน่พี่น้องเลยเนาะ อ่าไปพาพี่พน้องเลาะเบิ่งอ่า เลินบ้านดู อ่าผักปลูกผักปลูกหญ้าหยังไง อืมเนาะ เจ้าหน่อยกะอ่าอย่าลืมเด้อหนึ่งเข่าทาแม่
โดย
อ่าแม่อันมาแต่เฮ็ดเวียกไม่เมื่อย อ่าเด้อ พุ่นพุ่นพี่น้องเอ้ย หมักแตงจริงบ่นี่ สิเป็นหมากเลยเด้นี่เนาะ เออ
งำกันคือไปถึงงำ
ฮะ
คุณ
เออพี่น้องเลยเนาะเป็นดอกเป็นหยังบ่ได้
ผักบุ้งน้ำผัดไป
ฮะ
ลวกไปสิ
ผักบุ้ง อืมเฮ็ดได้ได้กิน
บุ้งกิน
ต้มเอา
เลย
อืมมักกินที่ชุดเฮ็ดเป็นแน่ใด
ลวกแล้วก็จ้ำกับแจ่ว
อืมลวกจ้ำแจ่ว
เลย
พี่น้องเลยเนาะ
นั่นก็เด็ดไปลวก
อืมเด็ดไปลวกเพิ่นว่า หลายพืชผักเพิ่นพุ่นพี่น้องเอ้ย อ่า คอกไก่กับพุ่นมีไก่จักโตนำมัน
อืม
กลางค่ำกลางคืนมันเข้าหันบ่น้องล่ะ
เลยซื้อไก่มาสองโตเพิ่นยังบ่ได้เอามาให้เบิด
เออเพิ่นยังบ่ทันเอามาให้เบิด
โอ้ย
เออเออ บ่บ่ได้เข้ามาแต่โดนเลยอันหลังๆนี่มีอันทีมงานเข้ามาเยี่ยมอยู่บ่
บ่
บ่เห็นไผมา อืมแต่ว่ามาก็ ย่านบ่พ้อน้องเพิ่นดอกพี่น้องเนาะบางมื้อเนาะ
โดย
เพิ่นไป
ก็ได้อยู่เฮือนสองมื้อนี้
อืมอยู่เฮือนสองมื้อแล้ว
โดย
แม่นพี่น้องเนาะ ก็คือเรื่องเฮือนนี่เพิ่นได้หยุดแล้วบ่ หึ ยังบ่ฮู้ซ้ำ
โดย
อืม นี่แหละพี่น้องเลยเนาะพุ่น เฮือนเพิ่นนะ โอ้ก็ถือว่ากว้างเติบเด้อเบิ่งนี่เนาะ หมวดช่วงเพิ่นสิเฮ็ดได้จังน้องละ ฮู้ได้บ่
หึ
หมวดช่วงเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนแนวใด โมเดิร์นบ่หรือจังได
โดย
เออ ทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ยเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้น อ่า
ยังสามต้นไม่ได้ตั้ง
ยังอีกสามต้น
โดย
พู้นแหละถ้าเพิ่นเฮ็ดขึ้นเรียบร้อยก่อนเนาะ
โดย
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อ ถ้าว่าเฮ็ดแล้วโอ้ หลังใหญ่หลังโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำสิอยู่บัดนี้ ก็มีแต่ว่า ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะทางทีมงานเฮาก็แวะเวียนเข้ามาถามไทย อ่าแวะเวียนเข้ามาอัปเดตเบิ่ง เทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศยามแลงโอ้ย แดดร้อนแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาก็คือสิประมาณนี้เลยน้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางบ่าวก็คือสิได้อ่าขอตัวกลับเลยแหละเพราะว่ามันก็ค่ำพอสมควรแล้ว เดี๋ยวสิให้ทางอ่าอ้ายๆเพิ่นเข้ามาถามไทยเบิ่ง เนาะไปย่างมาพี่ไป อ่าก็คือสิได้กลับแล้วแหละน้องหลาเอ้ยเนาะ อืม อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าตั้งใจเฮ็ดเวียกอ่าอยู่น้ำเฮือนน้ำชานเด้อน้องหลาเด้อ อ่าเนาะ เอาก็มีแต่ว่า เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาน้องหลาเอาสบายดีจ้ะ
สบายดี
อ่าสบายดีเนาะมื้อหน้ามื้อหน้าจะเข้ามาเยี่ยมมายามเด้อ
โดย
โอเคนั่งอยู่นี่แหละเนาะเดี๋ยวทีมงานเพิ่นเข้ามาเยี่ยมมายาม ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คำว่าคำก็คือสิได้อ่าขอตัว จบคลิปเด้อเด้อเนาะ จังใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆเพิ่นพี่น้องกันเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสู้ต่อไป เอาจังใดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวคำ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพี่น้องเลยเนาะ บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี